โอ้ครับ บรรยากาศเนาะ รถโดยสารครับบ่อนจอดรถนะ <laughs> ปิ้งไก่ปิ้งไก่เด้อปิ้งไก่มาแล้วปิ้งไก่ไข่ปิ้งมาแล้วปิ้งไก่มาแล้ว โอ้ปิ้งไก่ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ครับบรรยากาศการเดินทางมาเที่ยวสะหวันนะเขตครับพี่น้องครับ <laughs> ปิ้งไก่นี่ โอ้บรรยากาศครับนี่แม่ค้าเอาปิ้งไก่เอามากระทันเอาไข่นกกระทาครับไข่ปิ้งมะม่วงครับมาส้มมานะ มาให้นี่ครับมาขายบนคิวรถดีครับนี่ โอ้ครับ ครับวันนี้แม่โขงออนทัวร์ครับมาเที่ยวครับเส้นทางสะหวันนะเขตไปยัง เมือง คงเซโดนแขวงสาละวันนะครับครับระหว่างทางเนาะครับเนาะ แม่ค้าขายปิ้งไก่ ปิ้งไก่ปิ้งไก่ โอ้ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ปิ้งไก่ แม่ค้าขายไก่ย่างครับ ตัวใดเอ้ยนี่ตัวใดนี่ ตัวใดนี่ สิบพันเนาะอันนั้นดิ โอ้เออ เออ ห้าพันยังยังพาแม่มาก่อน ควรจะพาแม่มาก่อน โอ้งามขนาดนี้ ป้าจะมองมาเลยดิ โอ้ หอมขนาดครับไก่ไก่ย่างเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตครับหอมขนาดเลย ไก่ย่างเมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขตครับพี่น้องครับ อันนี้จะเป็นร้านขายหมากขายผู้ขายหัวสีไข่หมากพร้าวครับ อันนี้ก็เป็นตลาดประจำเมืองจำพรนะครับตัวเมืองนี่ครับนี่ครับ ตัวเมืองตัวเมืองจำพอน แขวงสะหวันนะเขตครับ ด้านหน้าเนาะมีอาหารการกินมีของฝากมีข้าวโคก มีหมักโมมีมันเกี่ยวมันเผาครับพี่น้อง โอ้ แนวกินนี่แนวกิน โอ้ใส่กรอกครับใส่กรอก โอ้ครับ เดี๋ยวผมอยากไปหาเด้อ เดี๋ยวผมอยากไปหานะยังมาก่อน ครับมาเบิ่งบรรยากาศครับสั่งท่าเลยก็ได้ ตลอดเบิ่งบรรยากาศตลาดเมืองจำพอน โอ้ นี่ครับ ของขายเนาะสินค้าเกษตรนี่ มีมะขามมีหัวสีไข่มีใบขมิ้นแล้วก็มีมะเขือครับ โอ้หนังเค็มครับหนังเค็ม มีหนังเค็มมีปลาแห้งซีนแห้งครับ ตลาดประจำเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตครับ โอ้ต้นหอม บรรยากาศเนาะ ตลาดของขายกับถือว่าโบราณครับ โอ้เขียงหมูเขียงหมู โอ้เขียงหมูครับ ข้างหลังเนาะนี่ขายผักสดกับกับหมู ขายผักสดกับหมูกับเนื้อควายครับเนื้องัวเนื้อควายนะ ผักกาดผักสลัดนี่ โอ้ โอ้เนื้อยังไม่ไงนี่ซีนยังไงนี่
กินคุ้ย
ซีนควายเนาะ
เออคุ้ย
โลเท่าไหร่ฮะ
โลเจ็ดสิบ
โลเจ็ดสิบเนาะ
อืมหมูห้มูสามสิบห้าลูก
โอ ซีนควาย
อืมกินคุ้ย
โอ้น้ำฮอนเนาะ
น้ำร้อน
<laughs> อันนี้ ของขายลายยำไหนยำแรงมันยำเช้า
ขายยามเช้าตอนแลงก็บ่ปานใดค่ะก็นั่งเบิดมื้อ
ยำเช้าในของสลายเนาะ
เออของกินหลายอันนี้คงกินจากเบิดแล้ว
โอ้
เขาเจ้าเมื่อนำแล้ว คนที่ว่ามาขายแล้วก็เมื่อ
ครับครับ บรรยากาศตลาดครับพี่น้องครับเมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับ เดี๋ยวสิไปหานั่งกินก๋วยเตี๋ยวได้บ้างนี่กินเฟอนะ กินข้าวเที่ยงครับพี่น้องครับ โอ้ ร้านขายครับขายเครื่องพวกน้ำปลาพวกน้ำตาลนะ โอ้ผัดหมี่ข้าวปุ้นเหรอนี่ ผัดหมี่ข้าวปุ้นเหรอนี่ โอ้ผัดหมี่ข้าวปุ้น
ปุ่นบ่
สั่งเฟอไปแล้ว <laughs> โอ้ปตาแซ่บเนาะกินยังฮะ
มาตำ
กินยังเนาะโอ้ปตาแซ่บเนาะ โอ้ตำหุ่งไหม
เออ
ปตาแซ่บปตาแซ่บ
ตำหมักหุงแซ่บแซ่บ
โอ้ผู้สาวก็กินเนาะสาวน้อยนะนี่
อืม
ตำเสียยังตำปลาแดกป่ะ
ปลาแดก
ปลาแดกเนาะ โอ้
กินไหมจ๊ะ
โอ้เฟอก๋วยเตี๋ยว กินเฟอกินเฟอ ไปได้พ่อแซ่บปะ
นั่งเลยมัน ซิมมันก้อนลงจานจังใส่จังปรุง
นี่ครับร้านขายเฟอนี่ ร้านขายเฟอเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ขายเฟอเบิ่งเฟอนะค่อยเอาค่อยเอาชุดหนึ่งเด้อถ้วยหนึ่งเด้อ ร้านขายเฟอโอ้ใส่ใส่ยังไงนี่
ฮะเนี่ย
โอ้ เครื่องก๋วยเตี๋ยวเครื่องเฟอ แป้งนัวเนาะใส่แป้งนัวใส่ซีนเนาะซีนงัวซีนควายนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลวกค่อยแล้วก็เปียกอ่ะ
โอ้ครับหม้อก๋วยเตี๋ยวหม้อเฟอ
ก๋วยเตี๋ยวเฟือเหมือนกัน
ดูกันดูกัน บรรยากาศครับลูกค้ากินก๋วยเตี๋ยวนะนี่
มีอยู่
เมืองไม่ค่าปรุงก๋วยเตี๋ยวนึง
เขาเห็นปิ้งไก่อะไรยังยาล่ะ
ไปเอาอันพักเลยป่ามังนาวใส่เลยนะ
เอาแม่บ่ได้ก็เอาเฟอเลยนะ
เออลวก อันนี้ลวกเฝอก่อน แล้วสิจุ่มหลายๆถ้วยดอกเฝอกระเปียก
อืมแม่นเอาเฟอเขาก็ได้
จะเอาเฝอปะ
เอาเฟอ
แล้วประจำ เด้มักนาวหนึ่ง ซอยใส่จานผัก
ถ้วยเท่าไรนี่แม่นี่
ฮะ
ถ้วยเท่าไรนี่สิบพันเนาะ
อ่า
โอ้แม่ครับกำลังปรุงก๋วยเตี๋ยวปรุงเฟอ
เป็นเงินนั่นนั่นก็สี่สิบบาท
สิบบาทเนาะ เนื้อเนื้อหมูเนื้องัวเนาะ โอ้ร้านเต็มแล้วลูกค้าเต็มนี่
อันนี้เบิร์ดดี ซอสเบิร์ดเอามานี่ซอส เขาเปียกเออให้เออ
นี่ครับพ่อใหญ่พ่อใหญ่กำลังปรุง ปรุงเฟอนะ
เอาให้กินยัง
สั่งแล้วสั่งแล้วถ่ายอยู่ ได้แม่แซ่บบ่ ได้แม่แซ่บบ่
ถ้วยหนึ่งเต็ม
โอ้ครับบรรยากาศลูกค้ามากินก๋วยเตี๋ยวกินเฟอนะนี่
เพื่ออะไรก็ พันพุ่นนะ
เต็มถ้วย
เมืองจำพรเต็มถ้วยได้พี่น้องเอ้ยถ้วยละสิบพันกีบ
แม่ประ
พัน
โอ้
นางยังไม่ได้กินข้าววะ
กีบก็กับบาท
สี่สิบ
เดี๋ยวถึงข้าวปุ้นก็มีเด้ประนาง อ่าค่อยลืมบอกลวกไปเปื่อยอันนั้นค่อยๆเด้เนาะ
อ๋อ
เออเด้ ค่อยเรื่อยนึ่งเฟอนะ เจ้าเปิดดิก็สร้างเปิดให้เลยได้ ค่อยจะกินเฟอบ่กิน
โอ้ย
โอ้สี่สิบบาทได้หลายเนาะ สิบพันกีบมันนั้นได้หลายเนาะก๋วยเตี๋ยวเนาะ
โอ้ย
เฟอ
บ่แม่นสี่สิบบาทสี่สิบบาทละแพง
บ่
ก็ไปกินที่ปักเตก็ยังดี
อันนี้ อันร้อยหนึงก็สาวห้าพันกีบ
ฮะ เออด้วยเตาพัน
อืมครับบรรยากาศครับลูกค้า นั่งกินเฝอครับ ข้าวเที่ยงกันนะริมทาง อยู่ตลาดเมืองจำพรนี่นี่
ใช่แล้ว
กินเฝอสิ
ตายทางโพ้นมาพี่ เอ็นยังลูก เนาะเป็นยังไงหนาวบ่ ฮะ
เป็นไงพ่อใหญ่รสชาติแซ่บป่ะ แซ่บเนาะ แม่ไม่ได้แซ่บป่ะครับ
แซ่บแซ่บ
ต่างมากับหลักสาว
อืม
ต่างหลายเนาะรสชาติเนาะ
ทำผู้ไรเด้อจึงโหดเงินเด้อ
บรรยากาศกินก๋วยเตี๋ยวระหว่างทางนี่เมืองจำพร
เออยังข้ามผู้ไร อ้าวโทรหาบังดู อืมโทรหาบังเด้อ อืมอื อืมอืม ไอ้เท่งดอกปัดว่า
ฮัลโหล
ปัดผู้เฒ่าแถวนั้นมันจึง
เออกำลังมายังมาแวะกินข้าวเปียกอยู่ตลาด
ลาวนะเก่งอีกคนนึงนะ ผู้เฒ่าแถวนั้นนะ
ตายทับโคนมา
นี่ครับ ได้แล้วครับก๋วยเตี๋ยวครับได้ละเฟอครับนี่โอ้
เออมาแรงห่อหนู
นี่ครับหน้าตาของเฟอนี่
มาหกโมงห่อ เออเออตายทับโคนมา
ว่าบุญมันจะได้เมามืดมือเลยหยิบบักเบง
คุ้มมันอย่างพี่เลย
บ่ได้ถอยได้เพิ่นน่ะ
เออบักต้นมาอยู่วะ
ปรุงด้วยบัดนี้
เอออืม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 
ยก
คือได้เป็นหน่วยว่า
ลูกระบาดนี่
ครับพอดีครับยืนเหยียดปูนัว
โอ้ครับใส่ ถั่วดิน
เพราะว่าลุงทางพี่ก็จะมักลวกตัวแข็งนะเนาะ
เออ ข้าวเปียกพอขนาดนี้
ใจร้อนนะมันมันใจร้อนมันลูกค้าหรอกครับว่าจะนอนลูกค้าหมดแล้ว
เออหม้อของหม้อแม่ง
เขาขอเป็นนัวจะอีกไงบอง
ใจร้อนมันลูกค้าแล้ว
ไปจะได้เป็นนัวเองอ่ะ ค่อยได้หน่อยนึง
ไม่นัวมีจริง
ผู้ใด เอาไม่จุ่มมาไม่ก็ได้
บ่มักใส่น้ำตาลอืม
แช่ไว้จังเลย พอแล้ว
ใส่อย่างอีก
อิ่มแล้ว หน้าตาก๋วยเตี๋ยวเมืองจำพร
เขาบ่ได้แว่ทางตะแคกอีกเลยติ
หน้าตาเฝอเมืองจำพร
อืม เดินตลาดตะแคกวะ
งานตลาดแค่อยู่วะ
ยามพี่น้องอยู่ตลาดรักษาเมื่อนึง
อืม
ใส่มะนาวนำ ใส่ผัก ผักยังไม่นี่
มะเขือดิบอยู่พี่ถืออยู่บ่เนี่ย
ผักยังก่อนนี่
ตลาด
รัดเนาะ
โลเท่าไหร่
อัน จังหวะไม่ได้สูงซื้อเป็นโลซื้อเป็น
บ้าง ก็ขายอยู่นี่นะแล้ววันซื้อก็ดิซื้อจากโลไปกินอยู่พุ่นนะ
โอ้ แต่แพงก็ได้ที
บ้านค่อยมันละแพง
มา อะไร
อืมหลักสาวนะ แล้วก็เอาไปแต่พี่บอก
โอ้ครับ
อืม
น้ำซุปนี่แซ่บขนาด
พอกันว่าเขาอย่างแม่ตลาดตะแคกเลย
แซ่บขนาดน้ำซุป
เขาซื้ออยู่ตะแคก
โอ้หอมหอม
อืมดูทักแรกเลย
เต็มเพชรกราบหนานะคนบอกมั้ย
หอมกระเทียมเจียวนะ
ซื้อมาเพชรอันนี้เอา แต่ว่าซื้อมาเพชรอันนี้เอานะมาเพชรกราบหนามันก็บ่มากิน
อืมมะเขือตัวนี้มัน
อืมเกี่ยวกับเพชรเนาะเนาะ
มันแซ่บมันโบคิ้วบักเผ็ด
เพชร เพชรกราบหนามันจะคิ้ว
อืม
โอ้เส้นแข็งเนาะ
อืม เส้นแข็งบ่
บ่บ่แม่นบ่แม่นว่าไปกินอยู่ทางใต้คือกันก็เจ้ามักลวกเส้นแข็งให้นะก็คือแนวนี้แหละแต่เฮาพัดเคยกินเส้นอ่อนๆนั่นแต่ละ
ก็ได้ก็
ถั่ว
เลี้ยงลุ้นไปหน่อยเนาะ
อืม
จุ่มผ้าเอาโพดแล้วมันแข็ง เสร็จมันจะแข็ง
มันต้องแช่น้ำไหมแม่เส้นตัว
แช่น้ำมันลวกสบายเนาะ
อืมแช่แบบ
มันยังไม่ได้กินจากคำไอ้คนไทยช่วยน้องเลยไอ้คนไทย ช่วยน้องเลยไม่ได้กินจากคำเลย เอาเบิร์นช่วยเลย
บ่ไหวแล้วบ่ไหว รสชาตินี่ต่าง ต่างกับไทยเนาะหลายอย่างหลายเลยล่ะ
แค่ความของไทยนะ
อืมแตกต่างเนาะ
เปียกมันปลาเดี๋ยวช่วยเลย ปลาช่วยเลย
ฮะ
ช่วยเลย
ช่วยมาเลย
เฝอเมืองลาวครับก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยนะ
ช่วยพ่อคนละ
รสชาตินี่ต่างกันมากหลายเลยครับ รสชาติการปรุงการแต่งนะเที่ย
โอ้น่าเก่าแล้วเนาะ โอ้โห
แก้วเลยแก้วมา เดี๋ยวกินนะไปกินอัตตปือด้วยสาวพันท่านนะเรากิน มันจิบพันมาหลาย เนื้อมด
มันแข็งบ่
อ่อนแล้วแซ่บแล้ว อ่อนแล้วแซ่บแล้ว บ้าวิห้องมาซ้ำนี่ปิดบ้ามันเข้ามาผมบ้า อ่าไม่ได้อยู่รถหรอ
ไม่ได้บอกแม่มูมากินเฝอน่ะ
เส้น เส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวมันจะออก แข็งครับเส้นแข็ง
เจอบ่บอกมากินเปิดน่ะ
ผมว่า โอ้ครับบรรยากาศเนาะครับเนาะกินข้าวเที่ยงริมทางนะ กินเฝอเมืองจำพอนแขวง สะหวันนะเขตครับ โอ้ไม่ค่ากินกินข้าวเที่ยง ได้ไหมค่าแซ่บปะ
แซ่บ
ตำหุ่งบ่กับกับยังกับปิ้งไก่เนาะ
ปิ้งไก่
โอ้ เผ็ดประดับแซ่บเนาะ หอมขนาดไหม เลย <laughs> บรรยากาศครับ บรรยากาศตลาดเมืองจำพอนเป็นตลาดประจำเมืองครับพี่น้องครับ ร้านขายข้าวสารเนี่ยข้าวสารข้าวคั่วโออาหารป่า ก็มีครับ บรรยากาศครับไปค้าขายปิ้งไก่ <laughs> ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ปิ้งไก่
หมูของป้า